ไอ้หลิวเฟืองอะต้องหกพันโน้ต
แม่คู่นี้ดีนะครับเนี่ยมาสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนกต่อเก่งๆทั้งหนึ่งบ้านนะวันนี้มาที่บ้านอาจารย์ประดิษฐ์แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวผมให้อาจารย์ประดิษฐ์แนะนำแล้วกันว่ามีนกอะไรบ้างนะสวัสดีครับอาจารย์ประดิษฐ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเดี๋ยวผมให้แนะนำตัวแรกเลย
ตัวตัวนี้เป็นนกต่อนะตัวนี้เป็นนกต่อกุกเดียว
อ่า กุกเดียว
แต่มีเปลี่ยน
อ่าตัวนี้มีคารมเห็นแล้วตัวนี้คารมดี
มีกระลม อ่า
อ่ะตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ก็นกต่อ
ตัวนี้เป็นนกต่อเหมือนกันเห็นมีอ่างอ่าง
เออตัวนี้ติดอ่างหน่อย
อ่างตัวนี้เป็นเป็นเป็นนกคู่อะไรกี่คำครับเนี่ย
นกตัวสามคำ
อ๋อเป็นนกคู่อ่างสามคำนะ
อ่า
อ่ะเป็นนกต่อเก่งๆอันนี้อาจารย์ขายแบ่งยังไง
ตัวนี้ตัวละพัน
อ่านกต่อเก่งๆนี่ตัวละพันเลย
ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวละพัน
อ่านี่เลยแม่เสียงดีๆเลยนะนกคู่นี้นะ
อ่า อ่าอ่า
ตัวนี้เป็นนกคารมตัวนี้เป็นนกคู่อ่างนะ
ตัวนี้ หัวอ่าง
อ่ะแล้วผมเห็นนกตัวนี้ขันอยู่
ยังไม่ถึงสามโมง
อ่า
นี่ตัวนี้เป็นนกเสียงดีๆหนึ่งตัวนะ
กว่าอยู่เลย
นี่เลยตัวนี้ก็เป็น นกอะไรเอ่ย
ตัวตัวนี้เป็นนกต่อติดแล้วสามสี่ตัว
อ๋อตัวนี้เป็นนกติดสามสี่ตัวแล้ว
อ่า
อ่านกจะเออเฉลยยังไม่เยอะเท่าเยอะเท่าสองตัวนู้นนะอันนี้อาจารย์แบ่งยังไงเอ่ย
ครับตัว ตัวนี้หกร้อย
อ่าตัวนี้หกร้อยพอแม่เนี่ยนกสวยๆเลยนะ เนี่ยครับนกดีๆเลยนะแล้วก็มีนกเอ่อมีนกต่อสองตัวนี้นะ มาแล้วผมเห็นมีนกอะไรทางนู้นเอ่ยมาเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
ตัวตัวนู้นก็เป็นนกกลุ่ม
อ๋อ
นกกลุ่มแล้วมันเป็นนก มีคารมมั่งมันหลิวเฟือง
อ๋อหลิวเฟืองคารมนะ
อ่า
แม่เราเอานกไปลองลองลองไปจดดูได้ไหมดูฟังเสียงหน่อยปะ
ได้ได้ได้
อ่ะ แม่ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองนะครับเนี่ยเอ่อมีกุกบ้างไม่มีกุกบ้าง
ตัวนี้หลิวหลิวเฟือง อ่าตัวนี้หลิวเฟือง
น่ะแต่ตื่นตื่นผมหน่อย
อ่า
แม่ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางๆแล้วเสียงขึ้นดานดีเนาะ
อ่า ตัวนี้มันเป็นนกไก่หลิวเฟือง
นี่เลย หลิวเฟือง อืมมีคารม
มีคารม
โอ้เห็นคารมดีๆแต่ว่านานๆก็มีอ่างใช่ไหมไม่เห็นได้ยินอ่างอยู่
อ่านานๆมีอ่าง
อืม นี่เลยจวด
มันเป็นนกมันยังไม่ได้เป็นนกต่อนะตัวเนี้ย
อืม
เป็นนกไอ้เลี้ยงมา ได้สามปีแล้วมั้งสามปี
อืม ใช่ใช่นกสามปี แม่ จวดจวดเลยอันนี้อันนี้นกสามปีนกฝึกได้แล้วนะ
ฝึกได้ครับนกต่อได้
เอาไปฝึกได้เลยจวดเลยดุดุเลยแล้วก็มีคารมดี
ได้ได้ มีอารมณ์ดี
เสียงขึ้นดานดีจังเลยแต่ว่าริวเนี่ยก็ก็มีกุกบอยอยู่
มีกุกบ่อย
อ่ามีมั่งไม่มีมั่งอย่างเงี้ยนะมีอ่างเป็นบางครั้ง
อ่าอ่าอย่าง
นะครับตัวนี้จานเปิดอยู่เท่าไหร่เอ่ย
หกร้อยตัวนี้หกร้อย
อ่ะหกร้อยพอราคาเบาๆ
อ่าแล้วครับ
ราคาเบาๆเลยนะเอาชุดนี้นะ แม่เผื่อท่านใดสนใจนะ
อ่า
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน อ่ะแล้วตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นนกมันนกยังนกกลุ่ม
นกกลุ่มๆนะ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วสามปี
อ๋อเลี้ยงมาสามปีแล้ว
มันเป็นสองกุกนะนกตัวเนี้ย
อ๋อสองกุกครับ แม่เดี๋ยวให้ตาลงแฝดดูสิ ตัวนี้เป็นสองกุกนะ
มันจะเกาะไม่
ตัวนี้ตัวนี้มีคารมดีไหมครับสองกุกตัวนี้
ตัวนี้สองกุกตัวนี้มีคารมดี
อ๋อคารมนะ
อ่า
อ๋อไอตัวที่ว่าผมอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้ที่ว่าเรียกเรียกเปลี่ยนเปลี่ยนดีแล้วมั้งตัวเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละตัวนี้เนี่ย
ตัวเนี้ยนะเสียงโตนะเสียงเสียงก็
อ่า เสียงโต
อืม เสียงดีสองกุกเต็ม ครับ แม่จะตื่นตื่น
อ่า
จะตื่นตื่นผมหน่อย
เออจะเต็มเต็มเลย
ตื่นตื่นผมหน่อยนี่ครับอันนี้เป็นนกของอาจารย์ประดิษฐ์นะ
อ่า
นกต่อดีๆนกฝึกแล้วก็นก อ่าหัดต่อ
นก นกตัวนั้นอาจต่อได้แล้วนกสามปีแล้ว
อ๋อ สามปีแล้วครับ
เปิดราคาไว้ห้าร้อย
อ่ะตัวนี้เอาห้าร้อยพอนกจดครูมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันอ่ะแล้วนกชุดนี้ครับผม
นกชุดนี้ตัวนี้เป็นนกมีคารม
อ๋อตัวนี้เป็นคนนกนกคารมนะ
อ่ามีคารมอ่า นก
เสียงเสียงกลางๆ
เสียงกลางๆปุกเดียว
อืม กุกเดียวเห็นขันอยู่เมื่อกี้นี่
อ่า อ่า
ครับตัวนี้เสียงกลางๆ อ่ะแล้วตัวต่อไปเอ่ย
ตัวนู้นก็กุกเดียว
กุกเดียวนะตัวนี้กุกเดียวนะครับ
กุกเดียว
อ๋อ
ตัวนี้เสียงเสียงไม่โตเสียงเล็กตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้นกเสียงเล็กตัวหน้าเสียงกลางตัวนี้เสียงเล็ก
อ่า แต่แต่มีกระลมก็
ครับ
จะเอาไว้ทำนกต่อที่แรกอ่ะเอามาเลี้ยงไว้ทำนกต่อ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเราเรา เราคัดไว้
เราคัดไว้
นกคัดนกคารมไว้
อ่า
มาแล้วเรามาชมตัวต่อไปกัน ตัวนี้เป็นนกกี่กุกเอ่ย
ตัวนี้สองกุกเสียงโต
สองกุกเสียงโต
ตัวนี้
นก
นกเลี้ยงมาแล้วสองปี
อ๋อเป็นนกสามตัวเป็นนกสองปีนะ
อ่าอ่า
ก็เป็นนกจดครูแล้วสู้นกแล้วแล้วก็เป็นนกเป็นนกสามตัวนี่ที่เราคัดคารมไว้
อ่า อ่า
อ่ะอยากรู้ราคาจังเลยว่านกหนึ่งสองสามตัวที่เราคัดไว้ดีๆเนี่ยอันนี้เราเปิดแบ่งยังไงเอ่ย
ตัวละห้าร้อย
อ่ะตัวละห้าร้อยคัดไว้อย่างดีแล้วจดครูระเบิด
อ่าคัดไว้อย่างดี อ่า
สามตัวเป็นนกดีๆนะนี่เลยอันนี้หนึ่งกุกเสียงกลางตัวนี้หนึ่งกุกเสียงเล็กแล้วก็
อ่า
อ่าตัวตัวนั้นไม่มีนกแล้วก็ตัวสุดท้ายนู่นเป็น
ตัวนู้น เสียงเสียงโต
สองกุกเสียงใหญ่
อ่า
แม่แบ่งราคาเบาๆ ราคาเบาๆอันนี้สามตัวนี่คือเราคัดนกคารมไว้ตัวละห้าร้อยบาท
อ่า อ่า
มานี่ครับ นกของลุงก็จะมีประมาณนี้นะ นี่เลยแล้วแล้วตัวนี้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 เป็นนกกี่กุกเอ่ย
นี่นกใหม่ ได้มาวันนี้ได้มา
อ่ะ
สัก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเอ่อนกกุกเดียวเหรอเสียงกลางๆโอ้
ครับครับตกเดียว
เราเอารองเท้ามาหรือเปล่า
กุกเดียวเสียงกลางๆแม่เห็นขันโยนอยู่
ดวง เราเอารองเท้ามาหรือเปล่า
แล้วตัวนี้แบ่งแบ่งแบ่งยังไงเอ่ยตัวนี้
ตัวนี้ก็ตัวละห้าร้อยหมด
อ่าตัวละห้าร้อยหมดนะเป็นนกคารมที่เราคัดไว้
นกคารมที่คัดไว้เป็น
เท่ากับนกคารมก็มีอยู่ประมาณทั้งหมดสี่ขุนพล
อ่า
สี่ขุนพลนะครับแล้วก็มี ตัวนี้เป็นนกฝึกเข้าพเนียดแล้วนะครับเป็นนกต่อ
ตัวนี้เข้าไปเรียบแล้วตัวนี้
ได้เฉลยมาบ้างแล้ว
สามสี่ตัวแล้วตัวนี้
สามสี่ตัวแล้วเป็นนกนี่เลยเสียงกลางๆตัวนี้ขายอยู่หกร้อยนะครับแล้วก็เป็นนกต่อเก่งๆตัวนี้ตัวนี้หนึ่งพันบาท
ตัวนี้หนึ่งพัน
อ่าแล้วก็อ่า
ตัวนู้นตัวต่อตัวนู้นหนึ่งพัน
ตัวต่อตัวนั้นหนึ่งพันแล้วก็นก นกตัวตัวนั้นสองกุกเสียงใหญ่ข้างหลังนู่นตัวละตัวนั้นห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อย
แล้วก็ริวเฟืองตัวนี้
หกร้อย
หกร้อยริวเฟืองตัวนี้เสียงดีจัดได้คารมดีนะนะ นี่ครับนกก็จะประมาณนี้นะวันนี้ ที่มารีวิวของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
มานี่เดี๋ยวผมจะ ให้แนะนำรู้จักอีกท่านหนึ่งอันนี้อาจารย์เด็ดดวงเดี๋ยวผมให้อาจารย์เด็ดดวง
ครับ ผมดวง
พาไปดูที่บ้านอ้าวสวัสดีครับอาจารย์เด็ดดวง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมให้อาจารย์พาไปดูที่บ้านเลยกันว่าที่บ้านอาจารย์มีนกอะไรบ้าง
ครับ
มาทีเด็ดเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมเอานกลงมาเลี้ยงเดี๋ยวผมจะนำนกต่ออย่างเก่งชุดนี้ที่รีวิวเมื่อกี้ครับนำกลับบ้านไปด้วยเลยแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวผมไปรีวิวต่อบ้านอาจารย์เด็ดดวงเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง เอานกลงมาก่อนเดี๋ยวนี้ขนกลับบ้านหมดเลยครับนกต่อนกอะไรนะครับ นี่เลย ป่ะเดี๋ยวเราเอานกขึ้นรถแล้วก็ไปแนะนำบ้านอาจารย์เด็ดดวงต่อ อ่ะนี่มาถึงบ้านอาจารย์เด็ดดวงแล้วนะนกจ้วๆเลยวันนี้เป็นนกต่อชีพนะ
ครับ
อ่ะเนี่ยเลยนี่ครับ มาเดี๋ยวผมให้อาจารย์นี่เลย
สองตัวสองตัวนะครับ นกต่อ
เอ่อ สองตัวนี้เป็นนกกี่กุกครับเนี่ย
สองกุกครับ
เป็นนกสองกุกนะไอตัวผ้าแดงแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นนกกี่กุกเอ่ย
กุกเดียวครับ
กุกเดียวนะตัวริมนู้นกุกเดียว นี่ครับจวดๆเลยนะ แม่ นี่เลยเป็นไงนกติดเฉลงเฉลยมาดีไหมครับนกคู่นี้
ดีครับ
อันนี้เป็นค่อนข้างเก่งนะ
ครับ
ครับ
เปลี่ยนด้วยครับ
อันนี้ เป็นนกคารม
ครับเปลี่ยนเปลี่ยนด้วย
อ๋อครับผมอันนี้แบ่งยังไงเอ่ยแบ่งยังไงเอ่ย
ตัวละพันครับ
อ่ะตัวละพันนี่เลย
ครับ
นี่ครับ ไอ้ตัวโน้นคูดีนะตัวนี้หันมามองไก่แล้วไก่เดินผ่านตัวนี้ ครับ นี่เลยนะครับ อ๋อตัวแรกนี่เป็นสองกุกนะตัวที่สองนี่เป็นหนึ่งกุก
ครับ ครับ
ครับ เนี่ยจะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นลูกป่าร้อย
ครับ
ครับ นี่ของอาจารย์เด็ดดวงก็จะ ทีเด็ดเลยตัวสองตัวนี้เล่นต่ออยู่ประจำ
ครับ
ครับอันนี้ของดีนะเราจึงมาแนะนำนะครับ นี่เลยอันนี้ต่ออยู่ประจำใช้ ตัวไหนต่อบ่อยสุดครับคู่นี้ตัวไหนไปต่อ
พอกันครับ
พอกันนะ
เปลี่ยนกันเรื่อย
อ๋อสลับกันช่วงนี้ใช้สลับกันไปสลับกันมา
ครับสลับกันครับ
นี่เลยจริงเก่งเลยนะ
ครับ
จริงๆของอาจารย์เด็ดดวงนกเยอะนะนกหลายตัวเนี่ยเยอะแยะครับเนี่ย นกมากมายหลากหลายเต็มบ้านนะแต่ว่าวันนี้นะครับก็เลยเอาแค่ทีเด็ดๆแล้วกันนะเอาแค่ทีเด็ดสองตัวนี้ ที่จะมาแนะนำนะครับตัวอื่นเราก็เอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
นี่เลยประมาณนี้ เผื่อถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะ แม่จวดเลย ตัวนู้นเป็นหนึ่งกุกตัวนี้เป็นสองกุก ครับแล้วก็มี มีแนะนำอีกตัวเนอะมีอะไรเอ่ย มีมีมีอะไรเอ่ยครับอีกตัวหนึ่ง
มีคู่อ่างเจ็ดแปดคำครับ
กว้างเจ็ดแปดคำนะ
ครับ
อ่างคารม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีทีเด็ดอ่างเจ็ดแปดคำอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกัน มาไอตัวนี้เป็นนก อะไรครับเนี่ยตัวนี้
นก คูอ่างครับ
อ่าดูตัวสิตัวนี้อ่านกี่คำเอ่ย
เจ็ดแปดคำครับ
อ่านเจ็ดแปดคำนะตัวนี้เป็นนกต่อแล้ว
ครับ
ตัวนี้ขายไงเอ่ย
ที่ประมาณพันกว่าบาทครับ
อ่ะตัวประมาณพันหนึ่ง
พันนะครับ
อ่ะพันเดียวมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน
ครับ
นี่เลย อ่ะตัวนี้ครับพี่ตัวนี้กี่กุกเอ่ย
สองกุกครับ
สองกุก สองกุกคู่อ่าง
สองสามคำครับ
อ๋อเป็นนกสองกุกคู่อ่างสองคำตัวนี้เป็นนกต่อยัง
ไม่เป็นครับ
อ๋อ
นกใหม่
อ๋อ
ไปแบบสามสี่ขวบครับ
อ๋อนกสามสี่ขวบแล้วแต่เรายังไม่เคยเข้ามาเนี่ย
ครับ
อ๋อนกสามสี่ปี
ครับ
ครับยังไม่เคยเข้าไปเนี่ย
ครับ
อ่าอ่างสามคำ
ราคาเบาๆครับ
อ่ะขายเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยครับ
เอาห้าร้อยพอมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
นก พื้นๆครับ นกคูอ่างครับ
อ๋อตัวนี้เป็นนกคู่อ่างนะ
ครับ
ครับ ตัวนี้เป็นนกคู่อ่างเออนกขันขี้กุกเอ่ย
กุกเดียวครับ
กุกเดียวกุกเดียวอันนี้พี่ขายยังไง
ประมาณห้าร้อยครับ
อ่ะตัวนี้ขายห้าร้อยพอนี่ครับนกอาจารย์เขาเยอะแยะนะแต่นี่ก็จะเป็นนกสไตล์ธรรมดาธรรมดานะครับ
ครับ
นกราคาบ้านๆนะครับทุกท่านทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับหลากหลาย หลากหลายสไตล์นะ นี่เลย
ตัวนี้สามกุก
ตัวไหนเอ่ย
เนี่ย เนี่ยครับ
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ครับสามกุกครับ
ตัวไหนเอ่ยตัวนี้
สามกุกสามกุกคารมครับ
อ๋อตัวนี้สามกุกคารมนะ แหม่ ชุดนี้ลูกป่าหมดนะ
ครับ
แหม่ตัวนี้สวยจังเลยอะ สามกุกมีคารมนะ แหม่ สวยๆอ๋อตัวนี้สามกุกคารมนะอ่ะตัวนี้สามกุกคารมเนี่ย พี่ขายยังไง
พันหนึ่งครับ
เอาพันเดียว
ครับ
แม่นี่เลย ทีเด็ดนะทีเด็ดแต่ใครสนใจนะเอาไปพันเดียวพอลูกป่าร้อย
ครับ ครับ
ครับอายุกงหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วครับ
นี่เลย
ประมาณสักสี่ห้าขวบได้ครับ
นกสี่ห้าปีแต่ว่าเราไม่ได้ไปต่อนะแล้วก็เอาใส่ อ่าไว้ขันเล่นเพราะว่า
ครับ
นกต่อเราเยอะแล้วเสียดาย
ครับ
อ่ะตัวนี้นกเก่าๆกดครูนะ ขายหนึ่งพันบาทเนี่ยนกพี่เขาเยอะนะแล้วก็หลักหลักหลักสไตล์นะ
ครับ
นกราคาบ้านๆผมว่าทุกท่านสามารถจับต้องได้นะวันนี้เราจึงมารีวิวนะครับ
ครับ
นี่เลยมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะเอานก นะครับเดี๋ยวผมจะเอานกเก่งๆนี้กลับบ้านนะแล้วก็ยังไงก็เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ราคาก็จับต้องได้ทุกตัวนะ
ครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันอีกหนึ่งบ้านนะวันนี้วันนี้ผมจะรีวิวสัก เอ่อสักอีกบ้านแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเราไปรับชม อาจารย์ต่อไปกัน
ไอ้ต้า
มาตัวนี้ตัวนี้คูอ่างเนอะ
ครับ
ตัวข้างซ้ายนี่ไม่อ่าง
ผู้อ่าง ที่เป็นจอมปลวก
ขี้เป็นจอมปลวกนะ
ครับ
ไอตัวข้างขวาเนี่ยไอตัวนี้ห้าร้อย
ครับ ครับ
สองกุก
สองกุกครับ
สองกุกขี้เป็นจอมปลวก
สองกุก สองกุกเต็มครับ
สองกุกเต็มคูอ่าง
ครับ
แล้วก็ตัวข้างซ้ายนี่ เป็นลูกผสมหมดบ้านนี่มีลูกผสมตัวเดียว
ครับ ตัวเดียวครับ
แต่ว่าเรา ใช้ตรงใช้ต่อแล้วเป็นนกต่อ
ครับ
ครับ แต่ทีนี้ว่านี่เลย น่เสียงป้าป่านะลูกผสมก็เสียงป่านะ นั่นนะลูกผสมข้างซ้ายคูดีๆ
ครับ
พี่ขายยังไง
สองร้อยครับ
อ้าวสองร้อยพอมา นี่เลยโอ้โห นี่เลยคูดีๆมาเราเจอนกราคาเบาๆนะเผื่อท่านได้สนใจตัวนี้เป็นนกต่อเข้ามาเนี่ยได้เฉลยมาบ้างแล้ว
ครับ
อ่ะโหย น่าจะถูก
นู่นนู่น
อ๋อตัวนั้นเป็น
ครูอะครูอ่างเจ็ดแปดคำครับ
ขวางจะไปคำ
ครับ
เรียกอยู่นะ
ครับ
นี่ตัวตัวนี้เป็น ไอ้สองกุกขวางขี้จอมปลวกแล้วก็ แม่นกสองร้อยนกต่อนกต่อสองร้อยนี่ผมว่าหายากนะ
ครับ
นะที่นี่มีที่นี่เพราะว่าแบ่งให้ เอฟ ซี ไปดูแลนี่เลยนกต่อเก่งๆมา เดี๋ยวเราไปชมบ้าน อ่ะต่อไปกันเลย เดี๋ยววันนี้มาถึงบ้านที่สามแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักอีกท่านท่านหนึ่งแล้วกันท่านนี้มีชื่อว่าพี่บุ้งนะครับพี่บุ้งแนะนำนะครับสวัสดีครับพี่บุ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาผมให้พี่บุ้งแนะนำแล้วกันว่าของพี่บุ้งเนี่ยมีทีเด็ดอะไรบ้าง
ก็
มาเดี๋ยวผมให้บุ้งพี่บุ้งแนะนำเลย
ครับ ได้
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยที่ถือเนี่ย
ตัวนี้เป็นนกต่อครับนกต่อตัวตัวเก่งตัวเก่งตัวเก่งทาเลยดีครับ
เป็นนกต่อเป็นไงเฉลยเฉลยยังไงแล้ว
ต่อออกไม่พลาดครับ
ตัวนี้ไม่พลาดนี่ตะเก่งเรา
ครับ ตัวเก่งมากเลยครับ
มาเดี๋ยวมา
ลองมาจด
ตัวนี้เป็นนกกี่กุกไม่รู้ครับ
ตัวนี้มันนกกำลังขายของนกกุกเดียวครับนกผมกุกเดียวทั้งนั้นครับ
กุกเดียวหมดเลยใช่ไหม
ครับสองกุกผมไม่เลี้ยงครับ
แม่นกหลากหลายเลย
เลี้ยงสองกุกสามกุกหลิวตันครับ
นี่ครับ โอ้
ไม่เลี้ยง จัด
แม่ ตัวนี้เป็นนกต่อหนึ่งกุกนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้เฉลย สามสิบกว่าใช่ไหม
สามสิบกว่าตัวแล้วครับ
อ๋อสามสิบกว่าตัวที่พี่บอกนะ ต้องเสียงกลางๆเนอะอ่ะตัวนี้พี่แบ่งยังไงเอ่ย
ตัวนี้ ขายพันห้าครับตัวนี้
อ่ะตัวนี้พันห้าเนอะ นี่ตัวเก่งนะ
ครับ ไข่ที่ยาวๆ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน ตัวข้างขวานี่เป็นนกกี่กุกครับพี่
เป็นนก สองกุกกับสองกุกห้อย
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกเป็นนกสองกุกนะ
ครับสองกุกห้อย
อ่าตัวนี้พี่ขายยังไงเอ่ย
อาจารย์ อาจารย์ฝากไว้ตอนนี้
อืม
ตัวเก่งอาจารย์ครับเขาจองเขาไว้ให้เลี้ยงไว้ให้นั่นครับขายตัวละห้าร้อยครับ
อ๋อ
ครับ
ขายห้าร้อย
ครับ
อ๋ออย่างนี้ตัวห้าร้อยอ่ะ อันนี้ฝึกเป็นนกต่อแล้ว
เป็นนกต่อแล้วครับแต่มัน
แต่ตัวที่มือพี่นี่พันห้านอกนั้นห้าร้อยหมด
ครับนกนั้นห้าร้อยหมดครับ
นะ มาเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
ขันทีครับขันทีเรียกครูขันครูครับ
ตัวนี้เรียกเรียกครูขันครูขันที
ขันขันที ครับ ครับ
เป็นลูกปลา
ครับลูกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
ลูกป่าต่อนกต่อได้ครับ
ตัวนี้มีคารม อ๋อตัวนี้อายุกงประมาณ
ประมาณหนึ่งปีครับ
ตัวอายุประมาณหนึ่งปีนะพี่ขายยังไงเอ่ย
ครับ ก็ตัวละห้าร้อยครับน้องตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อยนกคารมที่เราคัดไว้
ครับ
อ่ะมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
นี่เป็นนกเข้าพรรษาครับพี่
โอ้ตัวนี้คำภาษา
ครับนกเข้าพรรษาต่อมาได้ สี่ปีแล้ว
ตัวนี้นกสี่ปีแล้ว
ครับ
พี่ขายยังไงนกคำภาษาสี่ปีอย่างนี้
สี่ร้อยห้าร้อยก็ขายครับสี่ร้อยห้าร้อยเต็มที่
อ่ะ สี่ร้อย
ครับสี่ร้อย
อ่ะสี่ร้อยไป
ครับปีกขาวข้างเลยครับปีกขาว
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
นี่ครับนี่ครับดูได้ครับกระพือให้ดูครับนั่น
เออน่ะข้างขวาปีกขาวนกเข้าพรรษา
ครับ
เข้าพรรษา
นกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่านกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าพรรษาปีกขาวข้างหนึ่งเอาสี่ร้อย
ครับ
มาเราไปชมตัวต่อไปกัน
ตัวนี้นกก่อตัวเก่งครับตัวเดิมครับตัวนี้
อ๋อนกต่อตัวเก่งตัวพันห้างเราเอง
ตัวเก่าตัวตัวเก่า
มาตัวนี้ไฮไลท์เมื่อกี้ผมจับดูแล้วตัวนี้แข้งแตกระเบิดสองข้าง
ตัวนี้เป็นนก แตก
แตกตลอดและลายสวยจัด นี่เลยตัวนี้ลวดลายสวยนะ
ครับ ครับ
ที่พี่บอกว่าแข้งมันแตกผมก็เลยจับดู จับดูเมื่อกี้เนี่ยสองข้างเนี่ยแตกแตกเป็นไก่จระเข้ขบฟันเลยนะสองข้างละเอียดยิบ
ครับ
พี่เปิดยังไง
ทีนี้ตัวละห้าร้อยครับห้าร้อย
อ่ะตัวนี้ขายห้าร้อยบาทนะ
ครับครับตัวนี้ตัวนี้ดูแล้ว
แม่แข้งแตกๆอย่างนี้เอาไปห้าร้อยพอตัวนี้
ตัวนี้นกกุกเดียวครับเสียงใหญ่ครับ
ตกเดียวเสียงใหญ่
ครับ
นกกี่ขวบแล้วเอ่ย
กุกเดียว นกสี่ขวบครับ
นกสี่ปีแล้วพี่ขายยังไงเอ่ย
สี่สี่ขวบครับก็ ห้าร้อยครับห้าร้อยห้าร้อย
เอาห้าร้อยพอมาแม่ทีเด็ด
ห้าร้อย ตัวตัวตัวนี้ไม่ขายครับเลี้ยงไว้ดูครับเสียดายครับโอ้โหถ้านั่นๆนะครับขันขันครูอ่างสามคำเป็นสิวครับ
อืม อ่างสามคำ เป็นสิวไปแล้ว
ตาตาตาบอดข้างเป็นสิวรักษาไม่ทันครับ
โอ้โหเสียดายเนอะ
ต้น ครับ หรือเสียดายมากก็เลยก็เลี้ยง
ผู้อ่างสามคำ
สามคำห้าคำมีหนึ่งอ่าง
อืม
มีหนึ่งอ่างอารมณ์ดีมาก
อืมอ่ะโหมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันตัวนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้กุกเดียวครับกุกเดียวเสียงกลางๆครับเสียงกลางๆ
กุกเดียวเสียงกลางๆ
ครับ เป็นนกขันนกสองปีครับ
นกสองปี
ครับ
อ่ะพี่ขายยังไงเอ่ย
ตัวร้อยก็พอแล้วครับพี่
เอาอย่างนี้ <laughs> ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
เอา
ครับมันขัน
เอออันนี้เป็นเป็นนกกี่ปีนะสอง
สี่ปี
สี่ปีแล้ว
สี่ปี
เอาแต่ว่าไม่ได้เอาไปต่อถ้าไม่ได้ไปต่อเนี่ยเราขายร้อยเดียว มา อ่าตัวนี้ก็
ตัวนี้นกอาจารย์
ตัวนี้ก็เป็นตัวเมื่อกี้แหละที่ที่เอาไปจดกูมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันอันนี้อะไรเอ่ย
ครับ ตัวนี้นกใหม่ครับนกใหม่ครับต่อได้สองวัน
อ๋อนกใหม่ไม่เอาอ๋อนกใหม่ไม่เอาเอานกเก่าๆดีกว่าอายุกรงดีๆ
ต่อได้สองวัน
อ่ะเอาอายุกรงดีๆไปเลย มาเดี๋ยวเราไปชมตัวหลังบ้านกัน
ตัวนี้หลิวตัน
ตัวไหนเอ่ย
หลิวตันครับ
ตัวไหน
หลิวตันหลิวตันตัวนี้หลิวตันนกขันไม่เคยออกกุกครับตันตึ๊กครับ
ตันตึกนกอายุกี่ปีแล้ว
ปีเดียวครับนกได้เพิ่งได้ปีเดียว
โอ้เพิ่งได้ปีเดียว
หลิวตันครับ
อ่าอายุกงเท่าไหร่แล้วพี่ดิวตันตัวนี้สวยจัง
อายุหนึ่งปีครับ
หนึ่งปี
ครับ
หนึ่งปีเป็นลูกป่าร้อยเสียงประมาณไหนเอ่ย
เสียงเล็กครับเสียงเล็ก
อ๋อหรือตันเสียงเล็กพี่ขายยังไง
เล็กไม่แข็ง ขายแปดร้อยครับแปดร้อย
เอาแปดร้อยพอมาจดนกสู้นกแล้วมาเราไปชมตัวต่อไปกัน
ตัวนี้กุกเดียวครับกุกเดียวกุกเดียวเสียงกลางครับ
กุกเดียว กุกเดียวเสียงกลางๆ
ครับ
แม่แต่ตื่นๆผมหน่อยนะ
กุกเดียวครับ
กุกเดียวเสียงกลางๆ
หัดหัดต่อแล้วครับแต่ยัง
ตัวนี้ตัวนี้หัดต่อแล้วเข้าไปเนี่ยแล้ว
ขับเรียบแล้วขันแล้วขัน
อ่ะพี่ขายยังไงเอ่ย
สามร้อยก็พอแล้วมันสาม
อ่ะสามร้อยก็พอ
สามร้อย
มา
สามร้อย
แม่ สุดยอดมา
ยังไว้ค่าข้าวเอาค่าข้าวค่าข้าวคืนครับเอาค่าข้าวคืนก็พอ
เอาค่าข้าวค่าข้าวค่าข้าวนะ แม่ตัวนี้ตื่นผมหางที่สวยตัวนี้ แม่รักษาหางดีจังเลย
ตัวนี้หางครับตัวนี้หางเต็ม
ตัวนี้หางไม่หักเลยนะ
ครับหาง
นกอายุกงดีๆ
ครับ
เชื่องดี
ครับสามปี
สามปีขายยังไงสามปีเชื่องเชื่องอย่างนี้
เอา
หางที่สวยอย่างนี้
ห้าร้อยพอครับ
เอาห้าร้อยพอแต่จะตื่นตื่นผมหน่อยนะ
ครับมันตื่นมันแปลกหน้ามันแปลกแปลกหน้าหายก็
ตื่นตื่นผมหน่อยแต่จริงๆ แต่จริงๆผมเดินออกมาเมื่อกี้ไม่ขันอยู่
ขันขัน ขันครูแล้ว
ได้ยินขันได้ยินได้ยินเรียกขันครูอยู่แต่ผมเดินเข้ามาจะตื่นตื่นหน่อย อ่ะตัวนี้ไปห้าร้อยพอ
ครับ
มาเราไปชมตัวต่อไปกัน
ครับดูครับ
มาเดี๋ยวเรามาชมโซนต่อไปกันชุดนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นนกกุกเดียวครับเป็นนกคารม
เป็นนกคารม
นกคารมคัดไว้เลี้ยงไว้สี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้
เปรี้ยวหน่อยครับมันมันอยู่ห่างคนครับเออ
นก ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าในพื้นที่แถวนี้มันก็ไม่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 มีบ้านคนนะ
ครับไม่ค่อยมีบ้านคน
ครับไม่ค่อยมีใครเข้ามามีทั้งหมดสี่ตัวเป็นนกกี่กุกครับเนี่ยสี่ตัวนี้
มันครับ นกนกกุกเดียวทั้งหมดครับ
กุกเดียวทั้งหมดสี่ตัวเลย
ครับ
คืออันนี้ผิดอันนี้แล้วเราคัดไว้
ครับคัดไปแล้วครับ
นกเอาไปทำนกต่ออายุกงก็ดีๆแล้ว
ครับนก สองปีบ้างสี่ปีบ้างครับ
สองปีบ้างสี่ปีบ้างชุดนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
มีสี่ตัวครับ
สี่ตัวเนี่ยขายตัวเท่าไหร่
เอาตัวละร้อยครับตัวละ
เอาตัวละร้อย
เอาตัวละร้อยก็พอ
มาเอาตัวร้อยพอค่าข้าว
ค่าข้าวเอาค่าข้าวค่าข้าวครับเราชอบเล่นสนุกสนุกเราต่อไว้เล่นสนุกไป
ค่าข้าวถ้าเก่งๆก็ อ้าวเอาสนุกสนุกอันนี้เราคัดไว้คารมเผื่อใครอยากได้เอาไปเลี้ยงไปดูเล่นตัวร้อย
ครับ ตัวร้อยพอ
มา
ไม่เอามาก
มาแม่ทีเด็ดทีเด็ดของถูกนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับบ้านแรกก็ เนี่ยบ้านที่สองแล้วก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สามนะที่ผมมารีวิวนะครับในในคลิปในคลิปนี้นะ เนี่ยเรียก ตัวนี้ผมว่าผมมองว่าดีเนี่ย นี่เลยสวยๆเลย
นกเกล็ดแตกครับเกล็ดแข้งแตก
เจ็ดแข้งแตกตลอดสองข้างนะ นี่เลยแล้วก็ เนี่ยอันนี้ต้องต่อเรา
ครับนกนกต่อเราต่อที่เล่นที่เราเราเล่นอยู่
ตัวเก่งเรา ตัวเก่งเราที่ว่าราคา เราเล่นอยู่ยอมที่ว่าราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
มีตัวนี้แล้วก็ นอกนั้นก็ห้าร้อยสามร้อย
ห้าร้อยสามร้อยร้อยหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งร้อย
ครับ ขายไม่แพง
<laughs> ขายไม่แพงอันนี้คือเอ่อให้ ให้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 ทุกทุกท่านที่มีอาชีพเอ่อรายได้ที่ไม่มากจับต้องได้หมดเลยโหอันนี้แบ่งปันจริงๆนะ แม่
ขายไม่แพงขายไม่แพง
ขายไม่แพง นกดีๆนะจริงๆเนี่ยวันนั้น ผมเดินออกมานี่ก็ร้องก็คูทุกตัวเลยก็ขันดีนะครับร้องเรียกขันก็ดีๆอยู่แล้วก็ นะครับราคาก็เบาๆนะ ครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเดี๋ยวยังไงผมจะนำนกชุดนี้กลับไปนะกลับไปให้ลูกค้าทุกท่านแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยมาสองบ้านก็เต็มหลังรถไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวคนบ้านนี้อีกบ้านหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วง สวัสดีครับ